เราต้องพูดถึงความเป็นจริงตอนนี้เลยอ้าวอเมริกาเขาไม่มีครูกายแก้ว เขาก็ร่ำรวยอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ สิงคโปร์อ่าจีนเอออะไรเออเขาก็ไม่มีเขาก็ร่ำรวยอยู่ไม่ใช่ ฮะ ถ้าไปอ่าวิงวอนร้องขอน่ะเรียกว่าไม่ใช่พุทธพุทธะเนี่ยเราต้อง อ่าเชื่อเรื่องกรรมคือการกระทำของเราทำดีๆทำชั่วๆประมาณนี้
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไป รับฟัง เกี่ยวกับครูกายแก้วนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดังในทัศนะของหลวงตาสินทรัพย์นะครับ หรือพระสิ้นคิดว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ในรูปแบบของการสนทนาธรรม เชิญทุกท่านติดตามรับฟังได้เลยครับ
วันนี้ เรื่องอะไรนะครูกายแก้วเหรอ ครูกายแก้วกายเหล็กไหลอะไรนะนะ กายทิพย์กายอะไรก็ว่ากันไป เนาะ ที่จริงนะ อันนี้เขาพูดถึงเรื่องความเชื่อ นะ ถ้าไปพูดถึงเรื่องอ่าเรื่องความเชื่อกันก็เชื่อไม่เหมือนกันแล้ว นะ อย่างพ่อแม่นับถือพุทธลูกสาวก็ไปนับถือคริสต์ก็มี นะถืออิสลามก็มีนั่นเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อ จริงไหม เราไปว่ากันไม่ได้ นะ แต่คนเราเนี่ย สอดรู้สอดเห็นนิสัย นะ ด้วยนิสัยด้วยจริตของคนเนี่ยที่สงสัย นะ ความคิดเนี่ย นะ ทำไม ถ้ามีมันมานานทำไมเพิ่งเอามายกวันนี้เพิ่งมารู้จักอ่ะ จริงไหม หลวงตาเห็นเขาส่งภาพมาให้เรามาถามว่ามันคืออะไรหลวงตาก็ไม่รู้เหมือนกันสัตว์ประหลาดมั้ง ถ้าในในความเชื่อหลวงตา แต่ในเชื่อในเชื่อเรื่องของคนอื่นเขาก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์ นะเหมือนบางคนก็เอาก้อนหินมาก็เคารพก้อนหินอย่างเงี้ยเคารพจอมปลวกก็มีเห็นไหมเคารพพญานาคก็มีเคารพคนนั้นคนนี้ก็มี นะจริงไหม อันนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่สิ่งหรือพฤติกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย ฮะมันก็จะทำไปตามความเชื่อมัน อย่าลืมว่าเขาไม่ได้ผิดนะเขาที่เขาไปเคารพเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนเชื่อในศาสนาเขารับรองว่าไม่ใช่พุทธแน่นอน เข้าใจไหมล่ะ พุทธก็ต้องสัญลักษณ์ก็ต้องเป็นพระพุทธรูปจริงไหมล่ะ จริงไหม แต่พระพุทธรูปเนื้อแท้แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จัก หลวงตาว่าความประเพณีวัฒนธรรมหรือสิ่งต่างๆสิ่งที่เราสืบๆกันมาในในกาลามสูตรพระพุทธเจ้าก็พูด เมื่อก่อนก็บูชาไฟบูชาพระอาทิตย์บูชาพระจันทร์บูชาอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหม อ่า สมัยก่อนเนี่ย แม้แต่กามเทพรู้จักคำว่ากามเทพไหมกามเทพไม่ใช่ฝรั่งนะกามเทพเนี่ยเกิดขึ้นจากอินเดียจากชมพูทวีปนี่แหละ นะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาเสพกามเป็นเทพใครเสพกามได้เยอะเลยเป็นเทพเทพเจ้า เลยเรียกว่ากามเทพ เห็นไหมมีความเชื่อขนาดนั้นแหละ นะ แต่ว่า ล่ะเราเนี่ย ในฐานะหลวงตาเนี่ยเป็นศาสนาพุทธใส่ผ้ากาสาวพัส หรือพุทธบริษัท ไม่มีในตำราหรอกไม่มีในพระไตรปิฎกหรอกไม่มีในความเชื่อของเราชาวพุทธหรอก อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ นะ พวกเราก็รัตนตรัยไงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพุทธังธัมมังสังฆังเห็นไหมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามินะแก้วสามประการรัตนตรัย นะ ส่วนศาสนาเนี่ยหลวงตาคิดว่าเป็นเป็นเรื่องลัทธิของศาสนาพราหมณ์เขา ฮินดูเขาเขาก็บวงสรวง บูชายัญอะไรมาเป็นมาของเขาจริงไหมอ่าแสดงว่าอ่าที่ไปเชื่ออย่างนั้นแสดงว่าไม่ใช่ชาวพุทธ นะ เพราะชาวพุทธเราต้องเชื่อเรื่องกรรม เชื่อเรื่องการกระทำมากกว่า เห็นไหมไม่ใช่ไปขอ เห็นไหม ถ้ามันไปขอได้ไปอธิษฐานขอได้โอ้ยกูฮะเกลียดไอ้นี่กูขอให้มันตายซะอย่างเงี้ยมันก็ตายอย่างเงี้ย เอ้ย กูอยากได้เมียไอ้นี่กูก็เกลียดกูอยากกูก็ขอเมียไอ้นี่ซะอย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ยวุ่นวายใจหาเลยกูว่าเหลือคนไม่กี่คนละมั้งกูว่าเพราะความคิดมันคิดอยู่ตลอดเวลา ฮะ นะ เราต้องพูดถึงความเป็นจริงตอนนี้เลยอ้าวอเมริกาเขาไม่มีครูกายแก้ว เขาก็ร่ำรวยอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ สิงคโปร์อ่าจีนเอออะไรเออเขาก็ไม่มีเขาก็ร่ำรวยอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ ถ้าไปอ่าวิงวอนร้องขอน่ะเรียกว่าไม่ใช่พุทธพุทธะเนี่ยเราต้อง อ่าเชื่อเรื่องกรรมคือการกระทำของเราทำดีๆทำชั่วๆประมาณนี้ อ่าสำหรับจะมาถามเรื่องว่าครูกายแก้วเป็นใครกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ากูไม่ใช่ญาติเขา จริงไหม จะมีจริงไม่มีจริงไม่เกี่ยวกับกูเลย ฮะจริงไหมล่ะ มันคงไม่มีละมั้งคนจะมีปีกอย่างนั้นนะ มีแต่ในหนังนั่นแหละฮะ จริงไหมล่ะ อ่า ถ้าพูดเรื่องศาสนาพุทธทีเนี้ย เรามาพูดถึงเรื่องศาสนาพุทธ อ่าถ้าเห็นภาพอย่างที่เขาส่งมาครูกายแก้วเขาเรียกว่าอสุระ อสุรกาย อสุรกายเนี่ย อยู่อยู่อยู่ในภพไหนล่ะ อยู่ในนรกสี่ใช่ไหม นรกเนี่ยสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนรกชั้นที่หนึ่งที่ใกล้มนุษย์หมูหมาเป็ดไก่เนี่ยวัวควาย นี่นี่นี่ยังยังยังอยู่ใกล้มนุษย์ยังน่ารักกว่าเห็นไหมแมวหมาอย่างเงี้ยไม่มีคนเลี้ยงเยอะปลาสวยงามอย่างเงี้ยนี่สัตว์นรก แต่อสุรกายเป็นสัตว์นรกชั้นที่สองเลยนะ ถ้าในนามของอสุรกายเนี่ยคนทำบาปตรงตกนรกเป็นอสุรกายกายไม่สมประกอบอ่ะ ฮะขนาดมันยังบาปอยู่ขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ลองคิดดูก็แล้วกัน จริงไหมล่ะนี่นี่เราพูดถึงอะเรื่องเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนานะ คำว่าอสุรกายกายไม่สมประกอบ จริงไหมอันนี้กูเห็นมีฟันออกมาด้วย เหมือนหมูป่า ฮะ จริงไหม โอ้ยถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงกูวิจารณ์อย่างนี้กูก็มันมากัดกูแล้วเลย จริงไหมล่ะถ้าพูดถึงเรื่องจริงอ่ะ มันคงโมโหแล้วก็มากัดกูแล้วจริงไหมล่ะ ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงก็นั่นเอาไปโน่นน่ะ แถวยูเครนรัสเซียน่ะ จริงไหมมันไม่จริงหรอกนะเป็นความเชื่อ เราจะเอาความเชื่อของตัวเองไปไปว่าคนอื่นหลวงตาไม่ได้ว่านะนะอันนี้พูดถึงเรื่องความเชื่อ แต่สำหรับหลวงตาเนี่ยหลวงตาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ อ่าเขาจะวิเศษวิโสขนาดไหนหลวงตาก็ยังรักศาสนาพุทธอยู่ อ่ายังรักพระพุทธเจ้าอยู่ นะ ยังรักเชื่อในพระธรรมคำสอนอยู่ เนี่ยเขาเรียกว่าพุทธนะจริงไหมล่ะ ถึงจะเอาเงินมาจ้างสักหมื่นล้านจะให้กูเลิกนับถือศาสนาพุทธกูก็ไม่เลิกหรอก จริงๆ เราอย่าไปว่ากันเลยเขาจะศรัทธาครูกายแก้วก็เอาเอาตามสบาย จริงไหม ขนาดพรรคการเมืองอยู่ในประเทศไทยยังมีตั้งหลายพรรค ก็เห็นเลือกกันอยู่ไม่ใช่เหรอ ชอบใครชอบมันจริงไหมใครชอบเพื่อไทยใครชอบลุงตู่ใครชอบก้าวไกลก็เลือกกันไปอันนั้นเรื่องการเมือง เราไม่ยุ่งเราเชื่อของเรา และหลวงตาก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงเพราะเราเป็นพระเขามาให้ไปเลือกตั้ง จริงไหม เหมือนเหมือนเขาลงสสเนี่ยอยู่ในเขตเนี้ยมีสสลงมาสามสี่คนก็มาให้กูช่วยทั้งสี่คนนะ สี่พรรคนะ แล้วมึงทำยังไงล่ะพระจะทำยังไงแม้แต่ลงคะแนนเสียงกูก็ไม่ได้ลงไม่ได้ อย่างน้อยหัวคะแนนทำไมมันมาหากูล่ะ อย่างเงี้ยกูก็ช่วยไม่ได้ จริงไหม
มันมีความเชื่อ
เขาเชื่อว่ากูต้องโดนบันดาลให้มันมีคะแนนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อันนี้ความเชื่อของมัน เข้าใจไหมล่ะทีเนี้ย มา อ่ามันต้องไปสร้างลงพื้นที่อะไรมันมันจะดีกว่ามั้งไปมาหาพระจริงไหมอันนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อจริงไหม อ่า ไอ้น็อตมึงอยากให้กูพูดถึงเรื่องเรื่องอะไรเรื่องครูกายแก้วเรื่องอะไรล่ะ
ครับก็
เรื่องความขลังใช่ไหม
ก็เขาถามมาเยอะครับเรื่องครูกายแก้วซึ่งก่อนหน้านี้
ก็นั่นแหละดีดีดีกูกูก็จะได้พูดเลย
ครับ ก่อนหน้านี้ไม่ไม่รู้จักพอ เอฟ ซี เขาถามมาเยอะก็เลยไปเปิดดูครับ
กูก็ไม่เห็นกลายเป็นแก้วนั่นนะกูว่าเอาเลย
แล้วก็เป็นเรื่องของดลบันดาลคาถาอาคม
อ๋อมัน
ชีวิตมีความสุขขึ้นอะไรอย่างนี้ร่ำรวยอย่างนี้แหละครับหลวงตาครับ
อ๋อ อ๋อ ร่ำรวยแล้วมีความสุขเหรอพระพุทธเจ้าบอกมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ
สรรพคุณอะไรประมาณนี้
อ่ะคนคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยคนจนก็ทุกข์แบบคนจนไม่ใช่ อ่ะ คนดีก็ทุกข์แบบคนดีคนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่วเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยทุกข์มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ฮะ เนี่ยศาสนาพุทธสอนอย่างเงี้ย ส่วนส่วนอ่ามันเป็นกระแสกูว่าเอากูให้เวลาเหมือนกับเมื่อก่อนก็ อะไรนะ ไม่ใช่
ท้าวเวสไหมครับ
ท้าวเวสสุวรรณกูว่าหายไปไหนล่ะตอนเนี้ยฮะ พิมพ์ยังไม่ได้ทำเพิ่งทำเสร็จมั้งกูว่าไปกายแก้วอีกแล้ว เวสสุวรรณก็เลยตกอันดับเลยตอนนี้ ฮะ ก็หลวงตาก็พูดเป็นนัยยะให้ฟังอยู่มีพระองค์หนึ่งที่ไปนครสวรรค์ใช่ไหม เขาปั้นเวเขาปั้นเวสสุวรรณในสาม สามสี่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 รูปปั้น กูไม่รู้จะเรียกว่าเป็นตัวหรือเป็นอะไรไงมึงอย่าพูดอย่างนั้นนะ
เป็นองค์เป็นองค์นะ
ไม่ใช่องค์หรอกมั้งหรือยังไง
เยอะ
อ่าอ่าสี่ตนเป็นยักษ์เขาเรียกตนเนาะ
ครับผม
อ่า แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าที่
ก็เออ
ปั้นไปหมดไปสองละละสองล้านสามล้านน่ะนะ แต่ค่าเช่าที่ล้านกว่าบาทไม่มีกูก็เลยบอกทำไมไม่ให้เวสสุวรรณช่วย ฮะ ก็อันเดียวกันนี่แหละ มันคนละเรื่อง ฮะ เกาหลีเออญี่ปุ่นเลยเขาก็ร่ำรวยกันไม่เห็นเขามีพวกนี้หรอก เขาก็ทำมาหากินไม่ใช่ ฮะ อย่าลืมนะ ในทางศาสนาเชื่อในเรื่องกรรมในเรื่องทานศีลภาวนาเหมือนพระศรีวลีนี่แหละ คนเขาบอกไปปั้นรูปพระศรีวลีแล้วจะมีโชคมีลาภ ฮะ ก็ครูบาพงเทพก็ปั้นไปสององค์ก็ติดหนี้อยู่ไม่ใช่ ฮะ ว่าปั้น <laughs> เอาก็กูเป็นคนใช้หนี้มาขอยืมตังกูเนี่ย องค์ละหมื่น <laughs> ฮะ เอา แล้วมึงทำทำไม พระศรีวลีเนี่ยจะไปปั้นแล้วรวยไม่ใช่ ในยะของพระศรีวลีเนี่ยหมายถึงเป็นมหาทาน ท่านทานจะไปอยู่ที่ไหนผลแห่งการทานนั้นบารมีเข้าใจคำว่าบารมีไหมนิสัยที่ท่านทานมาสะสมมาเยอะ
ให้มาเยอะ
ทำไมคนถึงยากจนถึงร่ำรวยต่างกันล่ะเพราะผลของการทานไม่ใช่เหรอ
ครับ
ฮะ เขาเรียกบารมีคือนิสัย มันมีแต่ของเก่าไม่ใช่เหรอ ก็บอกแล้วไง คนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจนแต่บัณฑิตชนกลัวจนถึงให้ทาน พระศรีวลีนี่ก็ไม่ใช่ไปปั้นพระศรีวลีแล้วจะมีโชคมีลาภนะ มีแต่หนี้นั่นแหละ ฮะ จริงไหม คนปั้นก็ได้ตังไง คนที่มาปั้นให้พงเทพได้ตังไปองค์ละหมื่นพงเทพก็ติดหนี้ไงจะได้พระศรีวลี ฮะ
หลวงตาครับงั้นถือว่าเป็นไสยศาสตร์ไหมครับแนวนี้
เป็นไสยศาสตร์
แนว แนวขลังแนวคาถาอะไร
ไม่ใช่พุทธศาสตร์ ทุกวันนี้เขาเรียกสายอะไรนะสายมูหรืออะไรเงี้ยไม่รู้มาจากไหนกูไม่รู้กูเพิ่งได้ยินนะโตมาก็เนี่ย เกิดมากูก็เคยเพิ่งเคยได้ยินยุคนี้บ้านนี้เมืองนี้นี่แหละ ก็ก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้มีเคารพกันหลายๆว่า จะได้มีสิทธิ์เลือกนับถือเอาตามใจ นะ
พรรคการเมือง
อ่าจริงไหมประชาธิปไตยเลย <laughs> มาอย่าโอเอลังเลใจความโอเอลังเลใจเป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่แน่นอน ไปเลย นะ ตามสบายชอบยังไงก็ทำอย่างนั้นนะ จริงไหมถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ศีลเห็นไหมศีลสมาธิปัญญาทางสายอื่นไม่มีมีไหมมีมีแต่เป็นทางตัน ฮะ จำไว้ ไม่มีรอยเท้าในอากาศ มีคนไปถามพระพุทธเจ้า นะ แหมถ้ามันขอได้ขนาดนั้นมันคงไม่มีคนจนคนรวยละมั้งมันรวยกันหมดแล้วล่ะ ฮะ ก็เห็นหลวงพ่อทันใจไหมนะเมื่อก่อนก็เห็น เสียค่าเดินทางไปพม่าไม่ใช่เหรอ ไปขอมาแล้วได้โน่นได้เนี่ยตอนนี้ตกเทรนแล้วเหรอ แล้วคนพม่าทำไมยากจนนะมาทำงานในเมืองไทยอ่ะฮะ ทำไมไม่ไปขอหลวงพ่อทันใจอ่ะ ฮะ ใจมนุษย์นี่แหละ น่ากลัวที่สุดในโลก ฮะ ไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์เท่าใจไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าใจของคนหรอก โดยเฉพาะใจของตัวเราเองนี่แหละ ฮะ จำไว้ มีคนดูไหมเนี่ย
สี่หกห้าครับ
ทำไมดูน้อยจังวะ
สี่
สี่ร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ
โอ้มันสิบแปดนาทีเองเนาะ เพราะฉะนั้น คนเราเนี่ยทุกวันนี้แม้แต่ชาวพุทธเรา มันไม่ใช่เพิ่งมีหรอก ไอ้เรื่องขลังเรื่องศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีนานแล้ว นะ ศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูแม้แต่เจ้าชายสิทธัตถะเติบโตมาก็เป็นศาสนาพราหมณ์จริงไหมล่ะ มันเป็นความเชื่อ จนกว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ฮะศีลสมาธิปัญญาอริยสัจสี่เนี่ย ถึงเกิดว่าเป็นสัจจะขึ้นมาเรียกว่าศาสนาพุทธ นะเรียกว่าพุทธะ นะ ก็เลยนำสิ่งที่ตัวเองปฏิพฤติปฏิบัติค้นพบเนี่ยเรียกว่าผล มรรคผลผลที่ปฏิบัติมาเอาผลตัวนี้มาสั่งมาสอน นั่นเรียกว่าธรรมะ หลวงตาเคยพูดหลายครั้งหลายพูดมาตลอดว่าระหว่างไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์เนี่ยมันคนละขั้ว อันนี้เขาเรียกไสยศาสตร์ไม่ใช่พุทธ ฮะจำไว้
ความเชื่อกับความจริง
ไม่รู้พวกเชื่อมันก็ว่าจริงอ่ะมันถึงไป จริงไหม เหมือนคนกินเหล้ามันชอบกินเหล้าเนี่ยเราไปบอกอย่าไปกินเหล้านะเงี้ยกูไม่ได้ขอเงินพ่อมึงเนี่ยมันว่า จริงไหม ปากกูนี่มันว่า นี่ไม่ได้มันต่อยด้วยนะไปห้ามมันกิน จริงไหมล่ะ ก็บอกเออถ้าเราไปเจอเอาเลยเพื่อนเราเลยกินเยอะๆนะอย่างนี้
อ๋อสนับสนุนเลย
เออก็ไม่รู้จะว่าไง จริงไหม ไปขัดมันได้ที่ไหนล่ะคน ฮะเรามาขัดใจตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ ฮะ มันมันพวกนี้มันวับวับแบมแบม อ่ามันเป็นของไม่เที่ยงหรอกนะแต่พักก็เบื่อไปเองกูก็เห็นมาหลาย ยุคหลายสมัยแล้วตั้งแต่เนี้ยเจอมาเมื่อก่อนก็จตุคามไม่ใช่เหรอ จนแผ่นดินจะแตกสะเทือนน่ะฮะ จริงไหม องค์ละสองหมื่นสามหมื่นไม่มีขายนะ ตอนนี้ เห็นไปทำหล่นอยู่แถวข้างถนนก็ไม่มีใครเอา ฮะ พอมาก็พิฆเนศจริงไหม พิฆเนศเนี่ยก็อะไรล่ะมีงวงไม่ใช่ มีงวงหัวก็เป็นช้าง มันมีที่ไหนล่ะ ฮะ จริงไหมล่ะ เกิดมากูไม่เคยเจอหรอกหัวคนเป็นช้าง มันอาจจะมีก็ได้เนาะ
เขาเชื่อกันมาอย่างนั้นนะ
หัวเป็นช้างตัวเป็นคนอย่างเงี้ยจริงไหมอันนี้พระพิฆเนศเขาเรียก มีโชคลาภ
ความสำเร็จความสำเร็จ
อ่า อุ้ยความสำเร็จมากเลยนะเห็นไหมน้องกูก็มีเยอะกูเห็นจนแม่งทุกคนเลย ฮะคนที่ปั้นพระพิฆเนศมาขายน่ะรวย โอ้กูน้องกูมีคนละสองสามตัวเลยอยู่บ้าน ตอนนี้ทิ้งบ้านไปหาแล้วเพราะเป็นหนี้เยอะ ฮะ จริงๆถ้าถ้ามีพระพิฆเนศทองคำนะกูว่ารวย ยิ่งมีองค์ใหญ่เท่าไหร่ก็รวยเท่านั้นแหละถ้าเป็นทองคำบริสุทธิ์นะ จริงไหม หนักสักสิบตันอย่างนี้กูว่ารวยเลยเป็นเศรษฐีเลยนะ ฮะ
ได้เหรอ
จริงไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเหมือนหลวงตาพูดว่าพระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระพุทธรูปอย่างเงี้ย ใครจะเถียงก็เถียงมาสิเอาผู้รู้ทั้งหลาย ฮะ ก็พระพุทธเจ้าไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนสร้างอ่ะไม่รู้จักเพราะว่าท่านปรินิพพานแล้วไม่รู้กี่ปี คนที่สร้างในประวัติศาสตร์สร้างพระพุทธรูปองค์แรกก็คือพระเจ้ามิลินทะไม่ใช่อ่ะ ฮะ แล้วพระพุทธเจ้าจะได้สอนว่าสร้างพระพุทธรูปได้บุญกี่กับกี่กันอย่างเงี้ยใครเราเป็นคนสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเพราะท่านไม่รู้จัก จริงไหมล่ะ พระพุทธรูปก็มาหลายพิมพ์ด้วยนะไม่เหมือนกัน ไปดูที่ห้วยหลวงที่นั่นน่ะ เนี่ยสำนักสงฆ์ห้วยหลวงพระพุทธรูปเอวยาวๆจมูก หน้าป้อมๆกูว่าใครเป็นคนปั้นวะ ฮะ
มันมันมีมีหลายปางนะครับหลวงตา
ฮะ
พระพุทธรูปก็มีหลายปางครับ
ก็ไม่รู้ล่ะกูก็เห็นอย่างนั้น ประเทศจีนก็ปั้นไปอีกแบบหนึ่งเอาสิ ศิลปะเขาเรียกศิลปะ ฮะ พม่าก็ไปอย่างหนึ่งลาวก็แบบหนึ่งเอาสิ ปางเดียวกันนี่แหละ ฮะแต่คนที่ปั้นที่ห้วยหลวงเนี่ยโอ้โห ฮะ โคตรขี้เหร่เลย หัวเล็กๆป้อมๆหน้าป้อมๆแต่หูน่ะยาวอยู่ ว่ามันปั้นได้ยังไงวะ แล้วก็ทำเอวยาวๆด้วยนะนั่ง ที่ทำไซก็แบบเอง อันนั้นก็เอวยาวไป นี่ แต่แต่ทาง ทางไทยก็ไปลักษณะหนึ่งมันอยู่ที่คนที่จะจินตนาการฝีมือคนปั้นไม่ใช่ แต่ไม่รู้พระพุทธเจ้าท่านหน้าตายังไงก็ไม่รู้ เพราะท่านปรินิพพานไปตั้งหลายร้อยปีแล้วค่อยปั้น ค่อยมีพระพุทธรูปก็ได้จากจินตนาการขึ้นมา จริงไหม ก็ทำเป็นอะไรนะผมแล้วก็เป็นเหมือนหอยอ่ะก้นหอยอ่ะ ฮะ จริงไหม แล้วก็หูก็ต้องยาวๆ ไม่เหมือนชาวบ้าน มันกูก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่าหูยาวจริงหรือเปล่า
เขามีความหมายอยู่หูยาว
นะ
มีความหมายแล้วหูหนักแน่น
อ๋อหูหนักมึงทำไมไม่เอาหินถ่วงไปอ่ะ หรือเอาลูกตุ้มไปอย่างเงี้ย
มือ หลวงตาครับนิ้วนิ้วมือก็ต้องเท่ากันทั้งห้านิ้วนะครับ
โอ้ยมันจะสวยตรงไหน
แล้วก็มือก็ต้องยาวมาถึงเข่า
ใคร
พระพุทธเจ้าครับ
เอามันเกินเข่าไม่ใช่เหรอเนี่ย
หมายถึงยืนนะครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนั่นเป็ดไอ้ไอ้ไอ้นั่นแหละเนี่ย ไอ้ทงเทงว่าเราเป็ดเนี่ย
ก็คือเป็นลักษณะของพระพุทธเจ้าลักษณะ
ใครล่ะเป็นคนรู้ มึงเกิดทันเหรอ มันก็ไม่มีใครเกิดทันนักประวัติศาสตร์ก็เกิดไม่ทัน มึงอย่าลืมนะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้แต่คนอินเดียก็ไม่รู้จักนะทั้งที่ท่านเกิดที่ชมพูทวีปที่อินเดียไม่ใช่ อย่าลืมว่าไอ้ที่ไปขุดพบเนี่ยไม่ใช่ชาวอินเดียไปขุดนะ ไอ้ที่ขุดพบไอ้กรุงกบิลพัสอันนั้นเนี่ยเนี่ยคนอังกฤษนักโบราณคดี เข้าใจไหมพศพันพันสี่ร้อยนี่เกิดนิกายตันตะ ขึ้นมาเรียกว่า นิกายมนตรยานเกิดจากมหายานเนี่ยมนตรยานคุ้นๆไหม ฮะ สวดมนต์น่ะ ไม่ต้องทำความดีตายไปถ้าไปสวดมนต์อยู่หลุมฝังศพนี่ขึ้นสวรรค์เลยนั่น
อ๋อมีความเชื่อ
นิกายเนี้ยพุทธเรานี่แหละ ฮะ เพี้ยนเลยนั่นน่ะ ฮะแล้วเขียนพระไตรปิฎกขึ้นมาใหม่ด้วยนะนิกายเนี้ย ฉบับของนิกายมนตรยานเนี่ย เขียนถึงแม้กระทั่งว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรในสามครั้งเลยนะ ครั้งแรก ที่แสดงให้ปัญจวัคคีย์เนี่ยปฐมเด็กๆอะ ครั้งที่สองเนี่ยแสดงให้พวกมหายานฟังนี่ก็มัธยม
ได้
นะ แสดงธรรมเทศนาธรรมจักรวัณสูตรให้นิกายมนตรยานเนี่ยปริญญาเอก เขียนขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็สร้าง พระเจ้าพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งขึ้นมาคือองค์ปฐม เรียกว่าพระพุทธเจ้าอธิพุทธะ เนี่ยองค์ปฐม เนี่ยนิกายมนตรยานเนี่ยคุณชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ฮะ และแยกออกมาจากนิกายมนตรยานเนี่ยแข่งกันอีกนิกายหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนิกายอะไรว่ามาจารีหรืออะไรนี่แหละพศพันสี่ร้อยเนี่ยในอินเดียเนี่ย ฮะอันนี้เสพกามเป็นนิพพาน สร้างพระพุทธรูปเสพสังวาสกับผู้หญิงเนี่ยนิกายนี้แหละเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ โอ้ยใหญ่มาก อยู่บนเขาไอ้วัดเขาแหละ เจ้าสำนักใหญ่เขาแหละ ใครทานลูกสาวสวยได้บุญเยอะ จะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยขนาดพระเจ้ากรุงมคธยังถวายธิดาให้เป็นเมียเจ้าอาวาสเลยพศพันห้าร้อยเนี่ยพระเจ้ามูฮัมหมัดยกทัพของอิสลามเนี่ยเข้าไปตี ใช้ทหารแค่สองร้อยเนี่ยยึดกรุงมคธได้ ทำไมใช้ทหารน้อยยึดได้เพราะไม่มีทหารเลยไม่เอาพระไปสวดป้องกันประเทศ เชื่อนิกายมนตรยานนี่แหละ เสร็จเลยหมดเลยทีเนี้ยพศพันหกร้อยเนี่ย มันก็ยังมีคนที่ ที่ที่ที่ยังไม่ตายที่ชาวพุทธเราอะยังมีอยู่ แต่พันเจ็ดร้อยเนี่ยมันตายหมดแล้วสองร้อยปีต่อมาศาสนาพุทธคนอินเดียไม่รู้จักศาสนาพุทธไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเลย นะ ใช่ไหมศาสนาพุทธถึงมาอ่าถึงอ่าศรีลังกา มาเจริญรุ่งเรืองอยู่ศรีลังกาเรียกว่าลัทธิลังกาวงศ์ ที่พวกเรานับถืออยู่ทุกวันนี้มันเผยแพร่มาทางสุวรรณภูมิ เห็นไหม เพราะความเชื่อผิดๆนี่แหละเหมือนพระเราทุกวันนี้ มาบวชก็ทำแต่พิธีกรรม นะ กลายเป็นพราหมณ์นะการส่งเสริมไสยศาสตร์นั่นนะ เป็นแฟชั่นเลยนะนะ ฮะ อย่าให้พระพุทธ รูปบังพระพุทธเจ้า นะ อย่าให้ประเพณีอย่าให้ความเชื่อเป็นม่านบังพระสัทธรรม นะ เอาละ ถึงจะเชื่อไม่เชื่ออย่างน้อยกูก็ไม่เชื่อแล้วล่ะกูก็เชื่อพระพุทธเจ้าละคนหนึ่ง จริงไหมใครจะเชื่อยังไงก็สาธุการด้วยธรรม พระพุทธเจ้าพระองค์ก็อยู่ในท่ามกลางของลัทธิอื่นๆพวกพระองค์ก็ไม่เคยไปตำหนิติเตียนไม่ได้ไปว่าหลวงตาก็ไม่ได้ไปว่าเช่นกัน ท่านจะนับถืออะไรทำแต่พูดถึงชาวพุทธเรา ที่พูดเนี่ยพูดถึงพุทธบริษัทสี่ พูดถึงที่มาที่ไปหวังว่ามีสติมีข้อคิด แต่ส่วนจะเชื่อหรือจะนับถือท่านจะทำยังไงมันเป็นสิทธิ์ของท่าน